ค่ะ การเดินทางของเราวันนี้ก็จะลัดมาทางเขื่อนยโสธรพนมไพรนะคะ เพราะว่ามันใกล้ดีแค่ สิบห้า กิโลเท่านั้นค่ะ จากบ้านแคทมี่ไปแมคโครยโสธรนะคะ ตอนนี้ก็แอบมาดูระดับน้ำแล้ว ฝนบุบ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 อยู่พี่น้อง หน้าฝนนะคะ น้ำก็จะขึ้นนะคะ ประมาณนี้เลยอะค่ะ คือน้ำไหลแรงมากนะคะ ผู้คนก็มาตกปลา อันหน้า หน้า หน้านี้มันสิปลามันสิขึ้นพี่น้อง คนเลยมาตกปลานะคะ แต่ก็ต้องระวังอันตรายนะคะ เพราะว่ากระแสน้ำไหลเชี่ยวมาก มันก็จะมีสะพานนะคะ ข้ามฝั่ง ถ้าข้ามฝั่งไปก็คือเป็นเขตของจังหวัดยโสธรแล้วนะคะ ก็แอบมาดูระดับน้ำก็คือแบบใกล้จะถึงขีดเตือนภัยแล้วนะคะ เห็นบ่พี่น้อง ถ้าสีเหลืองนี่คือเตือนภัย สีแดงนี่คือวิกฤตนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะรถเล็กติดตามตายมาอีกแล้วมาอีกแล้ว แมคโครคู่คิดธุรกิจแคทอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาสวยนะพี่น้องเจ็ดโมงครึ่ง ว่าสิมาตั้งแต่เช้าๆก็ บ่ตื่นตื่นบ่ได้ปวดเอวนะคะ มาอีกแล้วนะคะ ซื้อของที่แมคโครยโสธรของเราวันนี้มาซื้อหมูซื้อหมา ซื้อไก่ซื้อกาไปเฮ็ดน้ำพริกอีกแล้วค่ะ ไปกันเลย หัวหยุงหัวหยองเบิด เดินไปแล้วนะคะ ก่อนใครเพื่อนเลย ยุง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 ไปแล้วคุณพ่อ ไปที่เอ่อ ฝ่ายแผนกอาหารสดนะคะ บรรยากาศก็โล่งมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเศร้าอยู่นะคะ
นี่ก็คือกรรมวิธีการทอดของเรานะคะ ก็ทำเองนะคะ เป็นงานโฮมเมด ทุกๆขั้นตอนเลยนะคะ ใส่ใจทุกวิธี <chuckles> ใส่ใจทุกขั้นตอนพี่น้องคะ ทำเองนะคะ ควบคุมการผลิตเอง สดใหม่ทุกวันนะคะ เราจะไม่ทำค้างคืนนะคะ สดๆใหม่ๆทุกวันทำตามออเดอร์นะคะพี่น้อง นี่การทอดมันจะมีชั้นหนังแล้วก็ชั้นไขมันด้วยนะคะ กรุบกรอบอร่อยมากค่ะ
อีกแล้วจ้า มันนี่เฮ็ดซีกะละมังพี่น้องเอ้ยนะคะ ดูชั้นบรรยากาศ ดูชั้นบรรยากาศมันมาดูชั้นไขมันกับหนังมันสิพี่น้องค่ะ มีหอดเนื้อเด้อมันนี่เด้อแบบแซ่บกรุบกริบนะคะทำสดใหม่ทุกวันนะคะ มาอีกแล้วจ้า น้ำพริกกากหมูยั่วเยนะคะ เบิงพี่น้องเบิงสั่นไขมันเบิงสั่นหนังกรอบนะคะ ครบเครื่องแน่นอนนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าเป็นกับแกล้มก็ได้พี่น้องค่ะ เบิงติล่ะนะคะ เลิศมากเลิศที่สุดนะคะทำสดใหม่ทุกๆวันเลยนะคะ เป็นล็อตๆไปนะคะ ฝากอุดหนุนคุณแม่ด้วยนะคะ พี่น้องเบิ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 งประจกตานะคะ นี่ มีชั้นเนื้อชั้นไขมันชั้นหนังด้วยนะคะ วันนี้กรุบกรอบอร่อยมาก ไปก็นี่แพ็กเกจจิ้งฟ้าวส่งให้ลูกค้า
น้ำพริกกากหมูเราเป็น original ค่ะ
จ๊ะเอ๋พี่น้องคะกินข้าวอีกแล้ว วันนี้ทานมังสวิรัตินะคะ กินง่ายๆพี่น้องเฮ็ดเวียก กินแล้วก็เฮ็ดเวียกนั่งกับพื้นนี่แหละเออข้าวผู้ละจานนะคะ กินเพื่ออยู่นะคะ พิจารณาอาหาร กินเป็นมังนะคะ ผัดกะหล่ำน้ำปลา แต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำปลา อืม คุณพ่อก็กำลังตอบสวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อกำลังตอบลูกค้าอยู่ที่สี่แหละพี่น้อง ตะดึงตะดึงเบิ้ลปือเบิ้ลเว้นลังเทือกับว่าเจียวหมูทอดกากหมู แพ็คของแพคเกจจิ้งแพ็คของส่งตอบลูกค้าวนลูปอยู่อย่างนี้ทุกทุกวันนะคะ ก็มากินข้าวกันค่ะ วันนี้เป็นวันพระตามสัจจวาจานะคะ ก็คือทุกๆวันพระ คุณพ่อกับคุณแม่ก็สิถือศีลแล้วก็ทานมังสวิรัตินะคะ งดเว้นเนื้อสัตว์เนาะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ พี่น้องค่ะ คือเก่าคือเดิมค่ะนะคะ วันนี้เป็นวันพระนะคะ แรมสิบห้าค่ำขึ้นสิบห้าค่ำวันพระใหญ่นะคะ เหมือนเดิมนะจ๊ะนะคะ ก็กินมังสวิรัติพระแม่ธรณีนะคะ อันนี้เป็นขันขันคู่เพชรนี่ขันอ่อนะคะนี่ก็แม่ย่าศรีเมืองนะคะแม่ย่าศรีเมืองจากสปปลาวนะคะนิมนต์มาจากลาว เป็นองค์ปู่องค์ย่านะคะ ขันครูก็จะมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนด้วย ทุกๆวันพระก็จะ บูชามีบายศรีธูปเทียนดอกไม้แก้วดอกไม้มาลาพี่น้อง
สวีดัสสวัสดีก่อนนอนนะพี่คะอุ้ยน่ะเปลี่ยนแปลง นะคะหน้าสดมากๆเลยนะคะแล้วก็อาบน้ำกันเสร็จแล้วมื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยขอย บ่ได้อยู่บ่ได้เซาหน้าแบบว่า จนอ่าคุณพ่อน้องอ่า นาคินบอกว่าเธอเธอหน้าเริ่มเธอหน้าเริ่มเบี้ยวแล้วว่า ว่าโบท็อกซ์ข่อยเบิดอายุอะนะเออหน้าเริ่มเบี้ยวแล้วว่าซั่นโอ๊ยบ่ได้ดิบ่เบี้ยวจั่งใดอยู่หน้ากระทะเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องทอดหมูมื้อละเจ็ดสิบโลมื้อละร้อยโลนะคะแต่ปานนั้นก็บ่ทันส่งลูกค้าอยู่นะคะก็ยังไงก็ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับความเมตตาคุณพ่อคุณแม่น้องนาคินนะคะโอ้ยให้เจ้าได้บุญหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะผู้ใดอุดหนุนแคทมี่นะคะเงินก็บ่ได้เอาไปใช้ดอกพี่น้องเฮ็ดบุญนะคะใช้จ่ายชีวิตประจำวันกำไรที่ได้มาก็เฮ็ดบุญนะคะผู้ใดที่อ่าอุดหนุนแคทมี่ก็ส่ำได้บุญนำเนาะเพราะว่าข้อยบ่ไปสร้างหยังข้อยสร้างแต่บุญนะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องขาเนี่ยก็จะเป็นเวลาเกือบจะ เที่ยงคืนแล้วก็ถึงได้อาบน้ำนะคะส่วนคุณพ่อก็ยัง รับลูกค้าอยู่ออฟฟิศนะคะตอบลูกค้าอยู่ด้านล่างนะคะ อยู่ออฟฟิศอยู่เลยคุณพ่อยังบ่ได้ขึ้นมาเลยนะคะคุณแม่ก็ขึ้นมาก่อนนะคะเพราะว่าไม่ไหวเนาะเดี๋ยวมันจะวิ่นสิหยังมันสิยากพรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมค่ะเราก็ต้องตื่นแต่เช้าไปแมคโครอีกนะคะเพราะว่าเราซื้อหมูวันต่อวันผลิตทุกๆวันนะคะสต็อกพยายามจะสต็อกไว้แต่ว่ามันสต็อกบ่ได้เพราะว่ายอดเข้ามาแบบปึงปังงงมากคือแบบ เป็นอย่างหนึ่งก็คือจั่งลูกมาค้ำมาคูนอยู่พี่น้องคือหนึ่งเราบ่ได้ไปงาน เราไม่ได้ไปงานเราไม่ได้ไปแสดงเราไม่มีรายได้ตรงนั้นเนาะนะคะส่วนนั้นก็หายไปแต่ว่าพอมาเฮ็ดธุรกิจตรงนี้คือ คือจั่งลูกแบบว่าเบี่ยงออกมาคือว่าคุณแม่อยู่บ้านคุณแม่ก็ขายตรงนี้แล้วหนูจะพาปังนะอิหยังจั่งซี้แหมพี่น้องมีความรู้สึกแบบนั้นคือก็ น้องเพิ่นก็ค้ำก็คูณอยู่อันนี้ก็สาธุบุญนำนะคะที่เฮ็ดบุญมาก็เป็นผลผลาอานิสงส์อยู่พี่น้องนะคะก็อธิษฐานจิตว่าก็ให้แม่ขายของดีๆเด้อจั่งโน้นนี่นั่นสิพาทะนุบำรุงพระพุทธศาสนาก็ ได้อีหลีนะคะก็ต้องแบบ คันสิว่าบ่เชื่อก็เชื่อล่ะพี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่มีลูกมาสิ่งที่ดีก็เกิดขึ้นหลายอย่างนะคะ สิ่งที่บ่เคยเห็นก็ได้เห็น สิ่งที่แบบว่าเราไม่เคยประสบพบเจอก็ได้เจอ แล้วก็บางอย่างมัน มันต้อง มันต้องผ่านด้วยเจ้าของ มันต้องพ้อด้วยเจ้าของ มันจั่งสิเชื่อนะคะ อันนี้ก็ดีใจอยู่ที่ได้ลูกมา แล้วก็ลูกก็ค้ำก็คูณนะคะ ของก็ขายดีมาก แบบบางครั้งอะนั่งแพ็คของอยู่จนร้องไห้อะพี่น้อง เพราะว่ามันเมื่อยนะคะ เดี๋ยวก็คงจะได้เปิดรับพนักงานอีกเพิ่มสักสองอัตรานะคะ กะมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ บ่มีหมู่นะคะ ที่บ่ได้ไลฟ์สดเลยก็คือมันบ่มีเวลาอีหลีพี่น้อง หนึ่ง อยู่หน้าเตาตอนกลางวันก็คืออยู่หน้าเตาตอนบ่ายสองมาก็คือเริ่มแพ็คของแบบสนั่นหวั่นไหวมากนะคะ เจ เอ็น ที Flash Express เพิ่นก็มาเขี่ยวเอาบ่ายสามนะคะ มันก็ต้องส่งเร่งๆๆส่งออก คือคันข้อยไลฟ์สดก็บ่มีเวลาเว้ากับพี่กับน้องคือเก่า ก็เลยเออบ่ได้ทันได้ไลฟ์นะคะ ถ้าให้แบบว่าของสต็อกลงแบบเบาเบาบางลงก่อน แต่ก็ แต่ก็บ่รู้สิเบาบางบ่นะคะ เพราะว่าตอนนี้มีมาต่อเนื่องตีสองตีสามก็สั่งพี่น้อง น้ำพริกกากหมู หมูฝอย น้ำยำ น้ำพริกนะคะ บัดข้อยเล่นนำหยัง บัดข้อยเล่นกับเตา กับแก๊ส กับบักพริก ข้อยแบบออกแสบออกร้อนกับพี่น้อง แต่ว่าก็สู้ทนนะคะ คนอย่างแคทมี่สู้ทนได้อยู่แล้วนะคะ ถึกควายทน ก็คือแคทมี่เนาะ เออ นะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องด้วยนะคะ ที่เมตตาอุดหนุนสินค้าของคุณแม่น้องนาคินนะคะ เมตตาคุณพ่อคุณแม่ก็กราบสาธุบุญขอบคุณด้วยนะคะ กะตอนนี้ก็เริ่มแบบจะเข้าสู่สามเดือนแล้วเนาะนะคะ กะคุณหมอนัดอีกวันที่แปดเดือน เดือนหน้านี่ล่ะ ก็ไปเบิ่งน้องจะได้สามเดือนแล้ว แล้วก็อาการแพ้ก็มีประปรายบ้างนะคะ แต่ไม่ได้เป็นหนักเหมือนก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็บัดทีนี้อาการเริ่มคันหัวนม บัดนี้ <laughs> คันนม เออ คันแบบเมื่อวานเนี่ยไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารแบบคันยีๆอยากอยากเกา เกา เกา เกาแบบเกา เออ บัดนั้นอั่นคุณพ่อเพิ่นเลยว่าอย่าเกามันสิแตกว่าซั้น มันคือไปรู้จักหยังเรื่องของผู้หญิงข้อยว่า เออ ก็เลยมาถามแม่เบิ่ง ถามผู้เฒ่าผู้แก่เบิ่ง เพิ่นว่าอย่าไปเกามัน มันสิแตกให้เอาน้ำมันบักกอกลูบว่าซั้น เออ มันแม่นอีหลีอยู่บ่พี่น้อง ถ้าเกาแล้วมันจะแตกเหรอ แต่ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็คันแบบคันยิกๆๆแบบตอแหลแหมพี่น้อง แล้วมันก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่ รู้สึกว่าหัวนมนี่ใหญ่ขึ้น แล้วก็แบบเป็นสีคล้ำ แล้วก็คันมากจนแบบว่าอยากเกายิกๆๆนะ เออ แต่เพิ่นก็ห้ามไว้ว่าห้ามเกามันสิแตกให้อดเอาว่าซั้น อุ๊ย สิอดจั่งใดเนาะคันแหม ผู้ใดมีอั่นแนวแนะนำก็บอกแหน่เด้อค่ะ สูตรที่ไม่ทำให้แตกลายงานะคะ เพิ่นบอกผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่ามันสิบ่แบบว่า เอ่อ สิบ่มีแต่นมเด้อบัดนี้ จักหน่อยท้องใหญ่ก็สิคันท้อง คันยิกๆก็ห้ามเกาเดี๋ยวมันสิแตกว่าซั้น ก็เลยอยากสอบถามพี่น้องทางบ้านว่าใครเคยเป็นคุณแม่มีเคล็ดลับอะไรบ้างที่จะทำให้ท้องไม่แตก แล้วก็มีครีมยี่ห้ออะไรที่มันแบบดีๆ ที่มันแบบใช้ได้ประสิทธิภาพนะคะ แนะนำแคทมี่แน่ เม้นมาใต้คอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะคะ เพราะว่าหนูไม่รู้จริงๆ ถามแพ้วพราวแพ้วพราวก็ว่ากูบ่ได้ใส่ กูใส่น้ำมันบักกอกว่าซั่นนะคะ แต่แต่แพรวพราวเป็นคนที่ไม่แตกอยู่แล้วไง แต่ว่าข่อยนี่แตกแท้น้ำขา น้ำขาน้ำหยังขนาดข่อยเป็นสาว ขนาดข่อยบ่ได้อ้วนมันก็แตกพี่น้องนะคะ ตามขาตามตูดนี่แตกนะ เออ ขนาดบ่ได้อ้วนกะด้อแต่ว่ามันก็แตกแหม แต่บ่อยากคิดเลยว่ามีลูกแล้วนี่ข่อยสิแบบ โอ้ย สิบ่ลายทำทายอยู่บ่นะคะ ใครมีเคล็ดลับดีๆก็แนะนำแคทมี่ได้นะคะ เอามื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องค่ะ ง่วงนอนแล้ว คุณแม่ง่วงนอนแล้วนะคะ พี่น้องก็นอนหลับฝันดีนะคะ เจอกันพรุ่งนี้กับกิจกรรมอะไรก็ไม่รู้ของคุณแม่นะคะ <laughs> ฝากเมตตาฝากสงสารนะคะ บ่ว่าสิเข้ามาเบิ่งโดยตั้งใจหรือว่าบ่ตั้งใจก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาดูให้กำลังใจคุณแม่นะคะ คืนนี้นอนหลับฝันดี บ๊ายบายค่ะ